ก็นายก็ปัญญาอ่อนเนาะทำไมนายไม่เช็คตัวได้ดีๆก่อน
ฉันเช็คตัวดีแล้ว
เออ ไม่เห็นเลย โอ้โหนายหลุดเร็วเนาะ
ฉันโหลดเร็วอยู่แล้ว ฉันโหลดเร็วอยู่แล้วบางครั้งก็โหลดช้าบางครั้งก็โหลดเร็ว เหมือนเดิม
นายตอนนายต้องรีบๆนะตอนนายเข้าไปนายต้องวิ่งไปเลย
ไปใช้
ถึง
ดาบ
ดาบดาบดาบ
เสบียง เสบียง ห้องพักจุดเดิม โอเค
โอเคสร้างที่พักตรงนี้
โอเค ยึบติด แล้วก็เหล็กอีกแผ่นหนึ่ง
แล้วก็เสบียง
บ้านเราต้องมีแต่เหล็กทั้งนั้น speedrun มันน่าจะ ไม่มีทางที่คนจะทำ speedrun ได้หรอกนะ
เก็บของก่อน
ได้แผ่นเหล็กมาอีกอันนึง
มากินแฮมเบอร์เกอร์
โอเคกินเลย กินป้า
ชึบใส่แฮมเบอร์เกอร์ก่อน
เบอร์เกอร์
เจออาวุธเจออาวุธเราเจออาวุธเราเจออาวุธ
โอเค ฉันเอาแผ่นไม้มาปิดให้ไม่ให้ตกอีกทีด้วย
เราต้องรีบแล้ว
โอเคไม่ได้
ได้ เวลาจะหมดแล้ว
ถ้าติดแผ่นไม้เป็นอันนี้เป็น
จะมาได้ฉันมาก
อันนี้เป็นบ้านเรานะถ้าเกิดมีแผ่นไม้ตรงเนี้ย มันจะได้ดูง่ายๆขึ้น ฉันขอกินอาหารก่อนที่จะกลางคืน เพราะว่าเราต้องกินอาหารก่อนกลางคืนทุกเมื่อ
นายว่านะไอ้ตัวนั้นมันจะไม่เข้ามานะ
กินเลย
เราต้องอยู่นิ่งๆเปิดไฟฉายเกิดมองไม่เห็น
ฉันขยับนิดหน่อยตรงนี้นะฉันอยู่ตรงนี้นะไฟ
เปิดไฟฉายก่อนเรามองไม่เห็น เฮ้ยเราเจอกองไฟว่ะเราว่านะเราต้องไปหยิบกองไฟนั้นมาแต่รอตอนเช้าก่อน
เออก็ดีนะ
เพราะเราจะได้ไม่ต้องเปิดไฟด้วย
เออก็ดีนะ
มาระวังนะด้านเอ้ยน้ำตัวมันมา คนฟันเลย
เกือบตาย
ระวังด้วยนายระวังด้วยมีตัวเยอะมาก นายหันไปดูด้วยนะว่าตัวมันมาหรือไม่มา
มันจะได้เห็นมาอยู่นะ
เดี๋ยวนายตาย
แต่มันขึ้นมาไม่ได้
เออ สงสัยมันโง่มั้งนาย
มันขึ้นมาได้แล้ว
โอ้ยมันขึ้นมาสองตัวเลยนายรีบฟันเร็วเดี๋ยวมันนายเดี๋ยวนายตาย
โอ้โห
อุ้ยมีตัวเจาะเกาะนั่นมีตัวเจาะเกาะ
เอื้อ
โอ้ไม่นะนายตาย
แนวตัวรอดให้ได้เลย
ไม่ โอเค นายรอเราได้อยู่ใช่ไหมอ่ะ
รอได้อยู่
โอเค ไปนะ
มาไม่เลยไปเลย
โอ้ตอนนั้นเราไม่ปิดสวิตช์เลยว่ะ แล้วว่านะต้องสร้างบ้านด้านล่างด้านล่าง work
ใช่ใช่
แต่ด้านบนมัน work กว่านะเราว่าต้องสร้างด้านบน
โอเค
ไป
ด้านไหนด้านไหน
นี่ เดี๋ยวเข้าไป
มาเลย
โอ้ป่ะ
โอเคได้ ถ้าเกิดเรามีเพชรเราถ้าเกิดเรามีไอ้เพชรม่วงพอดีเราอาจจะมาซื้อของตรงนี้ได้นะ
แต่เราว่าจะซื้อปืนเหรอ
เอ๊ะ โอเค เมื่อกี้ฉันติดบั๊ก สบายสบาย We want the one the shop
ต้นไม้อยู่ไหนอยู่นี่
ฮะ
เอามาสร้างบ้านข้างล่างตรงนี้เลย
โอเค
สร้างบ้านตรงข้างล่างตรงนี้
อ่ะฉันเจอ อันนี้พอดีเลย ที่วางชั้นของ
เราไปสร้างด้านบนเราไปสร้างบ้านด้านบน
โอเค
นี่เราอยู่ด้านบนนะเราอยู่ด้านบนนะมาดู
สรุปอยู่ตรงไหน
เพิ่มความแข็งแกร่งขึ้นมาด้วย
ตอนที่ฉันเล่นคนตอนที่ฉันทำห้องพักเล็กๆของตัวเองอยู่ตรงนั้นน่ะ ฉันเกือบจะฉันโดนไอ้พวกพนักงาน
อะไร นายต้องไปบอกแล้วนะว่ามันต้องไปปิดดีอันนั้นก่อน ต้องไปปิดสัญญาณเตือนภัยเดี๋ยวมันก็หลุดอีก
เราต้องปิดรูทุกจุดถ้าเกิดจุดไหนที่มัน รู้สึกว่ามันมีรู
มันมีสัญญาณเตือนภัยประมาณ2 จุด 3 จุดนะเราว่า
เดี๋ยว สัญญาณเตือนภัยเดี๋ยวค่อยเอาไว้ตอนทีหลัง
ไม่มันไม่มีของอุดอะมันต้องหาของอุด
ฮะ
เอ้ยขอของอุดด้วย มีแล้วเรามีแล้วขออุดขออุดรูขออุดรู
โอเค
เราเจอแล้วขออุดรู
โอเคคุณรู้เลย
เดี๋ยวขออุดก่อน อุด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 สายระยะก่อนโอเคอุดแล้ว
ตัวเลข เดี๋ยวเสบียงมาให้หมด เราจะได้กินข้าววันครึ่งคืนได้ ฉันต้องกินอันนึง
โอ้ย อะไรมาปิดก่อน
โอเค
อะไรไม่มีอะไรปิดแล้ว
ไฟฉายต้องเปิดเอาไว้
ดูดิอ่ะก็ใช้ดาบฟันเรามีดาบ
โอเค
เรายืนหน้าสุดให้
มันมาแล้วตัวนึง แต่มันขึ้นมันได้
แต่ต้องทำให้มันเจาะเกาะก่อนถึงมันจะเข้ามาได้นะต้องทำให้มันเจาะเกาะก่อน เราต้องเปิดไฟฉายดู ว่ามันจะเจาะเกาะได้ไหม
มันมาแล้ว
ว่าเจาะเกาะ
โอ๊ย
ดีแล้วที่เราช่วยมันนายไว้ทัน
เมื่อฉันเหลือ70
ก็เหมือนกันเลย ออกไปออกไปนะ
มันมาแล้ว
โอ้ยมาแล้ว
โอ้
โอ้ย เสบียงแตกเสบียงแตก
<laughs> วางเรียงสวยมาก <laughs>
เขาชื่อเบียงแตก
แล้วสรุปนี่มันขึ้นมาได้ไหม <laughs> ถ้าเกิดโง่ขนาดเนี้ย
กิน นายกินนายกินอีกนายกินแฮมเบอร์เกอร์ไปก่อนก็ได้
มันมาแล้ว มันมาแล้ว เอื้อ
โอ้ โอ้นายเล่นมันเก่งๆเดี๋ยวนี้ไม่นายเล่นกากจัง
ดาบมันต้องมีด้วยถึงฉันจะเล่นถึงฉันจะไปต่อคืนที่6ได้
โอ้ยกากเกิน นายกดเล่นใหม่ไปเดี๋ยวก็ตาม
โอเค
เออ
ชีวิตมันสับสนเหลือเกิน ชีวิตโอ้ยปัจจัยจัดตายหัวใจ ตายด้วยการตาย แวว คือแอมมู แววแวว เย้า
ทุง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 จอบูเหรอ
น้ำเกี่ยวอะไร กับทุ่งแล้วก็ตุ้งแล้ว
เออ ไป
โอเค
เอสด้วย
ฉันเช็คดูดีๆก่อนที่จะ
It's okay.
ชีวิต
โอ้ปะ
อัดคลิปไปก็อัดนะ
อย่างแรกหยิบไฟฉายไปก่อนแรกนะไฟฉายไปก่อน
ใช่
จากนั้นเดี๋ยวเราให้ดาบนะเดี๋ยว นายหยิบดาบไปเลย นายไปหยิบดาบนายไปหยิบดาบ
โอเค
ไปเจอดาบ
ดอก จุดเดิมไหม
เรามีดาบพอดี
จะสร้างบ้านจุดไหน
นายไม่นี่นายมาพักที่พักตรงนี้
โอเค
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ถ้ามีที่วางของก็ดี
เออนายดีมากที่เสียที่วางของนาย นายไปหาเสบียงนายไปหาเสบียง
ฮะ ถ้าไปหาเสบียงมาแล้ว
นายมีหน้าที่หาเสบียง
โอเค หาเสบียงให้เยอะที่สุด
อุ้ยนายมีปืน
ฮะ อู้ดีดีดี
มีปืน ดีดีนายต้อง
สัญญาณเตือนภัยอันนึง มันเป็นอะไรของมัน นายมันเป็นอะไรของมัน
โอ้ได้รีก่อน
โอเครีบรีบรีบ
เดี๋ยวก็มืดก่อนหรอกนายทำนี้ได้
เอ้า อ๋อผิดด้าน
ถ้ามันมานายบอกเรานะเดี๋ยวยิงปืนปังปัง
โอเค ขุดรู จุ๊บโอเค ฉันต้องขุดรูก่อน
หาแผ่นเหล็กมา
ฮะ เซเล็ก
หาแผ่นเหล็กมา
เจอแล้วเซเล็กหนึ่ง
ไม่ใช่แผ่นเหล็กแล้ว ไหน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 นายเอามาวางนายเอามาวาง
แป๊บนึง เออ
โอ้โห แผ่นเป็นยาว แล้วนายมามามา
มาแล้ว
มานี่มานี่แล้ว เดี๋ยวถือปืนไว้รอเลยแต่ก่อนเจอแบบนี้ไม่ค่อยน่าใจ เฮ้ย ส่งเลยเหรอ
ฉันต้องถือดาบเอาไว้ด้วย สนใจ
ไหนนะไหนเป็นตัววะ ผมมีที่กล้องดู
มันอยู่ด้านล่าง
ก็เจอตัวตัวหนึ่ง เอ้ย เออผมต้องยิงสินะ ยิงไม่โดนที่เลย
นายไม่โดนอะไรก็บ้าแล้วมันมา มันได้ยินเสียง มันนิ่งพอสิ่งนี้
ยิงฝ่า
มันติดของเพื่ออะไรเนี่ย ถามจริง
โอ้ไรที่